พระนั่งเกล้า มาด้วยกันป่ะ ติดต่อญาติก็ได้ผมว่าไปพระนั่งเกล้าที่เขาไปส่ง ฮะ ไปป่ะ สยาม เดี๋ยวไปพระนั่งเกล้าทีเดียวเลยนะ
อันนี้เขามีประกันนู่นเกษมราษฎร์
เสร็จแล้วนั้นพี่มูฟไปเลยครับ
อันนี้พูดไปเลย
พี่มูฟไปเลย
พระนั่งเกล้าก่อน
โอเคโอเค
ดีว่าเขาช่วยไงนี่ บังรถไม่อยู่แต่ไม่มีรถอะไรกั้นเลย
ถ้ามาเร็วๆนะ มองไม่เห็นแล้วเรียบร้อย
ก็หลุดโค้งมาก็เจอเลย
โค้งมาก็ใส่ได้เลยอ่ะ นมช่วยยก
เออ
โค้งพอดีเลย
โค้ง ก็พี่หลุดแล้วพี่เข้าโค้งมาไปเห็นอยู่ทางขวานี่เหรอ
นอนอยู่อย่างนี้เลยพี่
ใช่ ดีว่าเขาช่วยไงนี่ บังรถไม่อยู่แต่ไม่มีรถอะไรกั้นเลย
ถ้ามาเร็วๆนะ มองไม่เห็นแล้วเรียบร้อย
ก็หลุดโค้งมาก็เจอเลย
โค้งมาก็ใส่ได้เลยอ่ะ
เอาอะไรนะ
ข้าง หนุ่มเก็บโทรศัพท์ก่อน
อ๋อโทรศัพท์มาก่อน ยิงตัวไปทาง
หนุ่ม
โอเค สไลด์มาเลยเหรอ
ไม่ครับมันผมเข้าโค้งมาดีๆแม่งก็สะบัดแล้วก็มากระแทกกับไอ้เหล็กเนี่ยครับ
เจ็บขับคันไหนมาโซนิกเหรอ
ไม่ครับไอ้คลิกครับ
เปิดไฟอยู่นะขาวฟ้านะครับ
ผม
พักแห้งใช่ไหม เก็บน้ำเกลือนะ
ศูนย์สยามตรงไหนหนึ่ง
กากู้สยามนนท์ หน่วยกู้ภัยสยามนนทบุรี
ศูนย์สยามนนท์คันที่หนึ่ง 15บาดเจ็บชายแห่งรายมีแผลถลอกตามร่างกายมีสติถามตอบรู้เรื่อง สาเหตุ MC ล้มด้วยตนเอง จะนำ25รพเกษมราช รัตนานำ25กบเกษมราชรัตนาเป็นเพิ่มเติม ผู้บาดเจ็บมีจำนวน2ราย อีก1รายน5ดำเนินการ
เพิ่มเติมคันที่1กรณี25 ต่อ2 ว40หน้าปั๊มปตทเจษฎาบดินทร์เหตุจักรยานยนต์บาดเจ็บตนเองบาดเจ็บ2ราย แต่นนทบุรีคันที่1ดำเนินการ1รายเป็นชายมีบาดแผลถลอกตามร่างกายนำส่งโรงพยาบาลเกษมราษฎร์รัตนา